ำได้เพิ่นก็จับไม้คันเฒ่าไป
เออ
เอ้าดูดวงจังไดพ่อหนูบ่มีเงินหนูสิเอาเงินน่ะไปซื้ออันน้ำให้ลูกหนูกินมันหิวมันไห้อยู่นั่นว่าซั่น
อืม
บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อมาดูน้ำพ่อก่อนว่าซั่น
อืม
โอ้ยมันบ่จำเป็นได้พอสิไปดูดวงนั่นลูกมันหิวน้ำได้ว่าสินะ
<chuckles> เออ
แล้วก็คุ้มให้ดูอยู่หั่นน่ะดวงน่ะ
อืม
เออ
ครับ
มานี่เฮ็ดจังไดดงย่างไปไสก็มีแต่ว่ามาดูดวงนางมาดูดวงจังซั่น
เออ
ร้านค้าเยอะแยะแม่ค้าแม่ขายเยอะแยะคือบ่ไปเอิ้นให้เขาดูดวงนำคือมาเอิ้นแต่อันแม่อุดรให้ดูน่ะแม่
เออ
แม่ก็สงสัยบาดนี้ถือไม้คันเฒ่าเฒ่าๆน่ะ
เออ
เฮ้ย หรือเทวดามาแกล้งกูบ่ว่าซั่นได้ว่าน่ะ
เออ
ขนาดลูกหิวน้ำยังบ่ให้ไปซื้อให้มาดูดวงก่อนเอาเงินน่ะมาใส่ค่ายก่อน
เออ
ไปอันในเมืองน่ะ
เออ
บ้านก็เลยโอ้ยเพิ่นก็อ้อนวอนหลายเฮ้ยคนอยู่นี่ก็บ่ไปดูดอกมาดูแต่กันกูผู้เดียวเนาะคิดในใจอะนะ
โอ
ครับ
้
บ้านเราเลยเออดูก็ดูเถอะเว้ยลูกหิวก็สร้างหัวมันเถอะว่าซั่นว่า
<laughs>
เออมาน้องใจบ่ว่าซั่นได้ว่าน่ะ
เออ
ก็เลยอ่ะดูก็ดูที่ละพ่อว่าซั่นเอาก็หาเงินให้เพิ่นเท่าไหร่ละพ่อ30 บาทเพิ่นว่าเฮ้ย30 บาทมันก็บ่มีได้พอมันมีเงินอยู่นี่เสียค่ารถไปดอกเบิ่งหั่น
เออ
มันนี่เงินอยู่นี่นะมันเท่าไหร่ละ30 บาทหักออก5 บาทมันเหลือจักบาทบาทนี้ว่าซั่นออกว่า
เออ
นี่ล่ะคันพอ30 บาทมันมีเท่านี้หนูก็สิใส่ดูดวงให้พ่อไปเลยนี่ลูกหนูหิวก็สร้างหัวมาถอดอว่าซั่นได้ว่าน่ะเพิ่นนำหลายแม่เพิ่นเฒ่าน่ะแม่
เออเออ เออเออเออ
เพิ่นว่าเอานี่เน็บอันนี้เพิ่นแผ่มเพิ่นน่ะ
เออ
บานแนมเบิ่งเพิ่นว่าเฒ่าจับไม้คันเฒ่า ไปเห็นอยู่หาแยกห้าแยกอันอุดรน่ะ
อืม อืม
บ้านนี้ก็ได้ดูตืออยู่หม่องหาแยกนั่นน่ะหม่องอันอิหยังก็รูปปั้นเพิ่นตั้งอยู่กลางหนทางน่ะ
อืม อืม เออ
ครับผม
อันก็เลยดูอยู่หั่นเลย
เออ
ดูแล้วบ้านนี้ดูแล้วปุ๊บเอ้าบ้านนี้ลูก พ่ออันบ้านนี้พ่อไปก่อนเด้อเพิ่นว่าเอ้ากระจกเงินให้อะเอาไปให้หลานเด้อกินน้ำซะเพิ่นว่า
เออ
เอ้าพ่อคือให้คืนมา กดสวรรค์ว่าซั่นว่า
เออ
เราไปเลยบ้านนี้งวกจับลูกลูกเขินยางงวกดังมาบ่เห็นเน่าละแม่
เออ
ไปหาน้ำซอกน้ำซอยอยู่อันตลาดหาแยกก็บ่เห็น
อืม เออ
อันว่าลาดเล่าน่ะนะลาดเล่าว่ายางไปใส่น่ะโอ้ยพี่หลอกหลอกกูกังเว้นบ่ว่าซั่นนะ
เออ
<laughs>
<laughs>
ฝันบ่แม่
อีหลีไปก็ยังว่าไปในเมืองน่ะก็ยังว่าบ่แม่นฝันก็ว่าพี่หลอกหลอกกังเว้นบ่บานนี้ว่าซั่นได้ว่าน่ะ
เออ เออ
ครับ
บัดนี้เพิ่นดูดวงให้จั่งใดแม่
เพิ่นก็ดูดวงให้คำเดียวว่าลูกสิรวยเด้อเพิ่นว่า
โอ
ได้คำเดียวเท่านี้ได้เพิ่นอยากให้ฮู้อยากให้เฮาฮู้น่ะแม่
้ อ๋อเพิ่นมาบอกไว้เตือนไว้
แม่นมาเตือนไว้แต่กี้ทุกข์หลายเพิ่นก็มาเตือนไว้กูสิรวยท่าใดน้ออีพ่อเอ้ยคือว่าลูกสิรวยน้อว่าซั่นว่า
อืม อ๋อ อืม อืมเออๆ
เออก็ยังบ่ทันฮู้ว่าเจ้าของสิรวยท่าใดซั่นได้
เออๆๆๆอืม
เมื่อนั้นก็มาเอาอันเห็นบ่ลอตเตอรี่ขึ้นน่ะรางวัลที่หนึ่งน่ะเห็นบ่
เออ
30ก็เอาขึ้นให้แง้มให้เบิ่งอยู่รางวัลที่หนึ่งมันผิด
เออ
ค่ะ
ท้ายน่ะ
เออ
มันก็ออก30นั่นเด้เห็นบ่แอดมิน
อืม
ค่ะ
เออลอตเตอรี่น่ะให้เบิ่งน่ะนี่
ครับ
เออ
เด้อเลขนี่เด้อเลขก็ยังให้เบิ่งอยู่ก็ยังบ่เอามึงดู
อืม อืม
ลอตเตอรี่ที่รางวัลที่หนึ่งน่ะ
อื
อืม
บ้านนี้ไปอีกมาคืนรถสิมาบ้าน
ม
เออ
ค่ะ
ดูดวงแล้วนั่น
เออ
บ้านนี้ซื้อน้ำให้ลูกกินน่ะก็จักไปอีหยังได้ละมื้อนั่นนางบ่า
เออ
ก็มาขึ้นรถสายเก่านี่นะมันบ่ถือสายเก่าเขาพาไปพูน
เออ เออ
พาไปพูนแม่บ่มีบ้านคนน่ะไปทั้งป่าทั้งพูนแม่
อ้าว
ลูกก็หิวข้าววันนี้ไปกลางทางแม่หิวข้าวหิวข้าวโอ๊ยตายกูมีเงินเท่านี้มึงหิวข้าวกูไปกินข้าวไสน้อว่าซั่นได้บ่
อืม เออ
ก็ไปลงอันก็เคยมีกระท่อมอยู่จั่งซี้นี่อยู่แคมมันทางจั่งซี้
อืม
เออ
ค่ะ
หิวข้าวหลายไปกลางพู้นมีแต่กินมันบ่เจริญเด้
เออ
โอ้ยพากูไปจั่งใดน้อคือบ่ฮอดสำเภาจักเที่ยว่าซั่นว่าน่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาพาไปพู้น
อืม
ก็ไปกับลูกน่ะ
อื
อือ
บ้านนี้ก็เลยว่า
ม
บ้านนี้เพิ่นก็อยู่บ้านคนอยู่บ้านน่ะนะว่าบ่มาบ้านจักเที่ย
อืมๆ อืม
โทรเอิ้น
อืม
ว่าอยู่ไสว่าซั่น
อืม
โอ้ยว่าสิเมียบ้านได้เหี่ยวนี่ว่าซั่นเราบ่ฮอดเรือนจักเที่ยว่าซั่น
เออ
ไปทางไหนจักเขาพาไปทางไหนบ่มีแต่ป่าว่าซั่น
<laughs>
<laughs> เราบ่มีหนองหนองนาดำน่ะแม่มีน้ำน่ะแม่มันบ่มีน้ำ
เออๆ เออ
ก็ว่าเจ้าของไปจังไดน้อบ้านมันคือบ่มีน้ำจักเที่ย
เออ
ขี่ไปเรื่อยๆเบิ่งสิมีน้ำหนองนาดำบ่หม้องหั้นบ่
อืม
อืมอืม
มีน้ำก็ไปเรื่อยๆแม่
อืม
ลูกก็หิวข้าวแม่เอ้ยหิวข้าวหิวข้าวบ้านเพิ่นโทรตามเนาะอยู่ไสจักเขาพาหนูไปไสอยู่บ่ฮอดสำเภาจักเที่ยไกลแล้วเด้นี่ว่าซั่นว่า
อืม
ห้วยมึงลงทำแม่เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยกดออดลงเลยลงกลางทางเลยลูกหิวข้าวน่ะ
อืม
ก็เลยลงมานี่เขี่ยกล้วยมาแต่ไสเขี่ยกล้วยบักใหญ่หนึ่ง12หวี
โอ้
ทิ่มอยู่หั่นน่ะ
เออ
ลูกหิวข้าวน่ะ
เออ
บ้านนี้โอ้ยลูกเอ้ยได้กินกล้วยได้ละบ้านนี้ว่าซั่น
เออ
เอากินกล้วยลูกกินกล้วยเบิ่งแม่สิเอิ้นหาเจ้าของก่อนว่าซั่น
เออ
เอิ้นหาเจ้าของผู้ใดน้อเจ้าของกล้วยกล้วยผู้ใดน้อนี่ขอกินแหน่เด้อว่าซั่นว่า
อืม
อืม
<coughs> ลูกมันหิวว่าซั่นว่า
อืมๆ
แนมหาเจ้าของบ่เห็นในป่าน่ะ
ค่ะ
อืม
เอากล้วยมาแต่ไสบาด
เออ
12หวีพุ่น
12หวี
แม่น
อ๋อ
เอาขึ้นมาลูกกินแม่ก็กินกินแล้วก็เอากล้วยขึ้นมาเลยมาเลี้ยงหมูอยู่บ้านอีกเดี๋ยวนะ <laughs>
<laughs>
อาได้มาเลี้ยงฮอดหมู
มันบ่เห็นคนเนาะ
เออ
อืม
เอิ้นหาก็บ่เห็นสิขอให้ลูกกินน่ะนะ
กล้วยก็สุกพอดี
กล้วยก็สุกพอดี
อืม
วางไว้หั่นน่ะเอาหน้าเสียบ่บาด
เออ
ก็เอาขึ้นมาเอามาให้ลูกกินแล้วเดี๋ยวก็เอามาให้หมู
อืม
อืม
เอายังบ่
อืม
บางก็มาถึงอัน ผู้เพิ่นอยู่นี่เนาะเพิ่นว่าไปมึงไปนำกูบ่เพิ่นว่าเว้านิทานเด้อบาด
อืม อืม
อืม
มึงไปนำกูบ่ว่าซั่นไปไสไปบุรีรัมย์ว่าซั่น
อืม เออ
ไปคราวเดียวนึงดอกเพิ่นว่าไปจักมาจักโมงล่ะมา3 โมงเพิ่นว่า
อืม
ไปบุรีรัมย์นำกูบ่เพิ่นว่า
อืม
อืม
กูบ่ให้ไปโดนดอกเพิ่นว่า
อืม
มื้อนั้นบ่ได้เกี่ยวฮอดหมู
อืม
ไปนำเขาบาดนี่โอ้ยเที่ยสิฮอดบุรีรัมย์ขับรถจนขาสั่นถอดๆๆๆผู้ขับรถ <laughs> ขับมาบ่ยังก็บ่ได้เกี่ยวหมูแหมกลับมาน่ะแหมถือเพิ่นหายตัวบ่ได้เกี่ยวหมูน่ะหมูสิตาย
<laughs> เออ อ๋อไปโดนปานใดบัดนี้
หมดมื้อ
หมดมื้อ
นอนเบิดอยู่พุ่นแล้วนอนกลางคืนอยู่พุ่นแล้ว
อ๋อไป
ตัวว่าไป3 โมงไปจน <laughs> ฮอดมื้ออื่นเช้า
โอ้มันบ่ใกล้ๆ <laughs>
อื
ม
โอ๊ยเซาๆบาดบ่ไปนำจักเทื่อดอกเด้อแบบนี้ว่าซั่นดอกว่ายังว่า
เออ เออเออเออ
เขาตั๋วไปนะก็ไปนำเขามึงไปเฮ็ดหยังว่าซั่น
อืม อืม
ไปตั่วบาดนี้ก็สิเว้านิทานเจ้าของบาด
เออ
ก็มาเอิ้นไปทำงานบ่มีเงิน <laughs> ไปทำงานบ่มีเงินเขาไปหางานให้สิไป
<chuckles> อืม
<coughs> ไปบ่ได้ที่เลี้ยงหมูจั่งซี้ล่ะ เอาข้าวให้หมูกินจั่งซี้ล่ะ
อืม
ว่าสิไปทำงานเด้อหมูไปบอกหมูนะ
โอ้
บอกหมู
ไปบอกหมู
แม่น
บอกกับหมูอีก
เว้ากับหมูอีก
<chuckles>
แม่สิไปทำงานเด้ออีหล่าบักหล่าเอ้ยเจ้าอยู่นี่เด้อเจ้ากินข้าวแล้วเจ้าก็ไปนอนกินน้ำ
เออ เออ เออ
ค่ะ
โอ๊ยเอาข้าวให้กินแป๊บเดียวเด้อซักแงกๆๆๆมันบ่ให้เราไปทำงาน <laughs>
<laughs> คือทำงานบ่ได้
แม่นหมูตายทั้งโตเลยเบิดโตเลย
เออ
มันตายเองมัน
โอ้มันทักตายเลย
แม่นมันกลั้นใจตายล่ะเองมัน
โอ้มันแล่นหนีจากมันน่ะ
แม่นมันบ่ให้ไป
โอ้มัน โอ้แสดงว่าไปนี่ก็มันก็ต้องว่ามันอดแม่นบ่
จั กแล้วเอาให้กินข้าวเลยเดะ
เออ
อืม
แม่สิไปทำงานมื้อแลงแม่สิกลับมาบ่ทันได้ไปซ้ำกำลังย่าง ไปจั่งซี้ทางนี้แนมมาซักแงกๆๆตายซ้ำบ่ได้ไปทำงานซ้ำ
อืม โอ
<laughs>
้ค่ะอ้าวแม่บัดนี้ย้ำตัวเลขอีกแน่ค่ะมื้อนี้ต้องวดได้ตัวใดแน่ก็ค่ะเอา
เอาแม่ ย้ำตัวเลขหน่อยครับแม่
อ่านให้มันเบิดสุดตัวก็ได้แม่บ่ต้องยกก็ได้อ่านเลยค่ะ
เนาะ เอาอ่าน
อืม
อ่านเลย FC จดชัดเลยค่ะ
อ้าว FC จดเอาเด้อครับเด้อ
เอาอัน
FC ครับอืม
ต่องวดนั้นได้ 31บ่ต้องกลับมันดอกเลขน่ะ
ครับ อืมบ่ต้องกลับ
โอ้
31กับ36กับ39บาดนี้มาเห็นอยู่ขานั่น95ก็หันหัวลงเป็น 65บางก็มาเห็นอยู่ต้นไม้นั่นเป็น588เบิ่งไปเบิ่งมาแต่กี้เบิ่งไปเบิ่งมานี่นะเลข5นี่เบิ่ง
ค่ะ
อืม
ไปเบิ่งมาผัดเป็น588เบิ่งไปเบิ่งมาตัวเนี้ยผัดเป็น388จั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
มันอยู่ในตัวเดียวนี่นะมันกลับไปกลับมานี่นะ
ครับ อืมครับ
บาดนี้อันโตธูปนี่ก็531แล้วแต่อีซี่จะพิจารณาเด้อเป็นแนวทาง
อืม ครับอืม
จ้าเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งคันฝันดีก็จั่งบอกแหน่นั่นน่ะ
ค่ะ
เลขขึ้นที่ขานี่ตัวไหนนะครับแม่
อืม
เลขขึ้นที่ขาก็
แดงครึ่งๆ
อ
95 แดงจึ
เลยเนาะ
ืม
งครึ่งอยู่บาดนี้เลข3นี่มันมี3ตัวเด้นี่
อืม
อ่า
อืม
อาจจะเป็น88นี่อาจจะเป็น88นี่อาจจะเป็น33ก็ได้เด้นี่ 33มันมี3ตัวนี่
อ๋อ อ๋อเลข3มีอยู่3 ตัว
เลข3 ตัวมันมี 3 ตัว
อ๋อเลขมันมีอยู่
อืม
คันมันเบิ้ลน่ะนะคันมันเบิ้ล
สามตัว
ถ้าเบิ้ลก็คือ33
อืม
แม่น3388จั่งซี้นะคันเลขเบิ้ล
อืม ครับ
เออ ให้ลองเบิ่งเด้ออันแม่ครูก็ได้แค่แนวทาง
ครับ
ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิมาเทพเพิ่นสิมาหรือเทวดาเพิ่นมาองค์ใดก็ให้พิจารณาจับเบิ่ง
ครับ
จ้าก็บอกได้
บัดนี้ไปกับเขาไร่วันก็ได้
ไปกับเขาได้วันก็ได้
เออค่ะ
จ้าพิจารณาเบิ่ง
เอาช็อตเดียวเลยเนาะไป
อืม
ไป
กับเขาไร่วันพร้อม
จ้า
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ได้ เป็นแนวทาง
ครับ
แล้วรัฐบาลก็เขาเอามาก็มีหลายอยู่ดอกเรียกไว้สิเอาตัวใดก็เรียกไว้นะหามันโดน3ตัว
อืม อืม ครับ
ต่องวดนะแม่เนาะชุดต่องวดนะครับผม
จ้า ต่องวดเด้อจังเอาอันไปเรื่อยๆอาหารกลางวัน มันเป็นนำอาหารกลางวันน่ะนะเลยถิ่ม30 30มันออกอยู่แขนก็บ่เอา <laughs>